ดีนะคะนี่ควานประจวบนะคะของ
พายบุญนำครั
ปู่บุญนำนะคะ
บ
ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณแม่พานะคะวันเกิดน้องซอนย่านะคะอวยพรให้น้องซอนย่าหน่อย
ขอให้มีความสุขความเจริญครับ สุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยดีที่ดีครับ เงินทองไหลมาครับ
ขอบคุณนะคะขอให้น้องซอนย่านะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้พายม้าเหล็กกับพังคำแสนนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะทำกิจการอันใดขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะขอให้น้องซอนย่านะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะอันนี้
เฮ้ย มาวะ
น้องจักรีแม่พลอยนะคะแล้วก็
สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับผม
ป้าแก้ว นะคะนี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องซอนย่านะคะมากๆเลยนะคะ ที่มาเมตตานะคะ ป้อนกล้วยน้องช้างนะคะทั้งสี่เชือกอันนี้
เดี๋ยวผมจะไปรับ ผมรับไปที่
คือตัวแทนรับไปให้ช้างพิการนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พายนำโชค ยายดอกแก้วแล้วก็น้องแก้วนะคะ
น้องแก้วครับขอบคุณมากครับขอให้
ค่ะ
ไอ้พระคุ้มครองนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ ร่ำร่ำรวยรวย อยู่กับ
แม่อย่าไปเลย
ชาวช้างไปนานๆนะครับสาธุสาธุมากๆสาธุบุญด้วยด้วยครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ เป็นคุณพ่อที่พูดไม่เก่งนะคะพ่อควานของเราแต่ถ้าช้างหลุดช้างขาดนะคะวิ่งเป็นคนแรกนะคะตัวอ้วนวิ่งไวนะ <laughs> เอาเลยค่ะคุณอาสองกองนะคะสองเชือกนะคะ สองเชือก
ผมมาเอา ทางผี
อันนี้นะคะก็ น้องช้างนะคะสี่เชือกนะคะก็ให้พี่ควานนะคะขนขึ้นรถไปนะคะอันนี้ก็ขึ้นรถอันนี้รถคุณพ่อนะคะเตรียมที่จะเอาไปส่งนะคะที่สุรินทร์นะคะน้องช้างพิการนะคะท้องช้างพิการตกงานนะคะสามเชือกอยู่ที่นู่นนะคะ
เดี๋ยวมันสุกเร็ว
ก็ถามว่าตัวใดมันสุกเร็วแล้วแต่ค่ะเลือกเอาเลยค่ะมันก็สุกคือกันนะคะเพราะว่ากล้วยมันแก่หมดแล้วนะคะก็ด้วยความรักความเมตตานะคะจากน้องซอนย่านะคะที่มีให้
คุณเด้ เออต้นหันกระไดต้นเจ้ายื่น
ชาวช้างนะคะก็ขอให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ
กองนี้มาตื้อหรอหมอ
อันนี้น้
วันเมือง
องขวัญเมืองกับน้องสายดีนะคะ แล้วก็ฝากให้น้องอะไรนะ
บุญยืน
ฝากให้น้องบุญยืนด้วยนะคะ3เชือกนะคะอวยพรให้น้องซอนย่าหน่อย
ขอบคุณมากๆครับสำหรับกล้วยวันนี้นะครับก็
วันเกิดน้องซอนย่าน้องซอนย่ามาเลี้ยงช้าง
<laughs> ครับ ก็ อวยพรนะครับขอให้อยู่ดีมีสุขมีแรงเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อันนี้ สายฟ้ามารับกล้วยด้วยนะคะ อันนะคะนี่นะคะช้างท้องนะคะน้องสายฟ้าคนสวยนะคะเดี๋ยวมารับกล้วยนะคะ นะคะ อันนี้ก็เตรียมขึ้นนะคะไปให้ช้างพิการนะคะช้างพิการนะคะ แล้วก็น้องแก้วนะคะทั้ง3เชือกนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อไปส่งให้ตอนพ่อไปส่งหนูไม่ได้ไปตามไปถ่ายคลิปด้วยค่ะแม่คะนะคะก็ขอประทานอภัยนะคะแต่ถึงน้องช้างทุกเชือกนะคะด้วยความรักความเมตตานะคะจาก คุณแม่พานะคะคุณน้องสัญญานะคะก็นะคะถึงน้องช้างทุกเชือกนะคะ ถึงน้องช้างทุกเชือกนะคะ น้องได้กินทุกเชือกนะคะ น้องได้อิ่มแน่อิ่มนะคะอิ่ม นะคะน้องได้กินอิ่มนะคะ นี่นะคะน้อง3เชือกนะคะ ขวัญเมืองสายดีแล้วก็บุญยืนนะคะ ที่เหลือก็กำลังทยอยมารับกันนะคะแม่แม่ขานะคะ
พัฒนาเรื่องบ้านนี่
<laughs> พัฒนาแล้วค่ะสวัสดีค่ะนี่พังเจริญนะคะอวยพรวันเกิดให้น้องซอนย่าหน่อย
ครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวย ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะอันนี้พังเจริญนะคะก็เป็นน้องช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณนะคะน้องซอนย่านะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะก็ดูนะคะน้องช้างเล่นนะคะนอนเล่นนะคะสบายใจนะคะได้กินกล้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะในความรักความเมตตาความเอ็นดูนะคะให้น้องช้างนะคะดูเล่น เล่นใหญ่เลยนะคะได้กินกล้วยแล้วนะคะเล่นใหญ่เลยนะคะ ดูท่านอนท่านอน ท่านอนของพังพลอยนะคะพังพลอยคนสวยนะคะ ก็มีทั้งหมด5เชือกนะคะ มีทั้งหมดนะคะ5เชือกนะคะก็มีช้างตกงาน2เชือกนะคะอยู่ในโครงการ3เชือกนะคะ ก็ มีนะคะช้างป่วยด้วยนะคะอยู่ในซองนะคะแม่จะอาจจะมองเห็นไกลๆนะจ๊ะ นะคะ สวัสดีนะคะ นี่พายมอสนะคะพายมอส
โอ้ย ไปนำจอหลายกับตา
พายมอสนะคะ กับควานหญิงของเรานะคะ มาจับกล้วยนะคะ ให้พี่พายมอสนะคะ นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอวยพรให้น้องซอนย่าหน่อยค่ะ วันเกิดน้องซอนย่า
อ๋อ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ซอนย่านะคะ ที่เมตตาขอให้บุญบารมีช้างปกปักรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ร่ำขอให้รวย รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ความสุข ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญวันเกิดนี้ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เลือกเอาเลยค่ะ กองหนึ่ง
ไปได้เนาะ
ค่ะ กองไหนก็ได้ค่ะ กองหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ของพี่พายมอสนะคะ
ค่ะหมอจ้า
นะคะ หายตกมันแล้วบอก
ยัง
ยัง <laughs> เมื่อกี้เข้าไปไม่กล้าเข้าไป <laughs> ไม่เห็นใครเลย
ไม่ได้ไปซื้อขนม
อ๋อ
ของซื้อมันเดี๋ยวมาอะไรกล้วยมาจะใช้หลายแต่เนาะ
กล้วยวันเกิดน้องนะคะ น้องมาแจกกล้วย
ยังบ่หาย3 เดือนกว่าแล้ว นั่นหายแล้วบอก
ตก อันนั้นหยุดแล้ว หยุดแล้วจ้ะ
ยังยัก
จ้ะ หยุดได้2 อาทิตย์กว่าแล้ว
ตกกี่เดือนละ
ตก3 เดือนกว่า
อันนี้ก็3 เดือนกว่า
นะคะ
น่าจะอยู่4 เดือน
ก็สมบูรณ์เด้
ว่าน่าจะ4 เดือน
<laughs> เลี้ยงสมบูรณ์อ่ะ
นี่ ได้กินผลไม้
ใช่ แม่ก็มาเมตตาป้อนผลไม้เรื่อยๆนะคะ
ไปมาแล้ว อารมณ์ดีด้วยได้กินอร่อย
อะไรนะใช่ พอได้กินของอร่อยก็จะอารมณ์ดี
ใช่ขนาดตกมันยังแบบอารมณ์ดี
นะคะ
ซื้อลูกชิ้นหน่อย
ลูกชิ้นอะไร
อันนี้ ซื้อลูกชิ้นเก็บแล้ว
ขายอยู่ข้างในบ้าน
อันนี้นะคะ พังวาลินนะคะ กับพังยายท็อปนะคะ2 กองนะคะ
ตรงไหน
อันไหนก็ได้ค่ะ เลือกเอาเลยค่ะนะคะ ของคุณยายท็อปกับน้องวาลิน ยางอ่อนนะคะ
แม่ค้าลูกชิ้นมาแล้วเหรอ
ให้เมียเขาเมียควานขายนะคะ เพื่อเป็นค่ากับข้าว
วันนี้ก่อน
นะคะ เอาไว้พรให้น้องหน่อยพี่แปน
ครับ
ไปแล้วเด้อขอบคุณมากๆค่ะ
ขอให้ร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรง
นะคะ ก็วันเกิดนี้ก็ขอให้น้องสัญญามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไปแล้วนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ
มานี่ก่อน
อันนี้คุณยายท็อป
รีบมาดิ
นะคะ
รอน้ำ
ไปบ่มือน่ะ
ไปนะ <laughs> ก็ขอให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ
มือไปนะบ่ ไปเฮ็ดที่ไหนไป
ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากคำอวยพรนะคะ ขอให้น้องมีแต่ความสุขนะคะ
คุณแม่อะไรนะสัญญา
น้องซอนย่าค่ะ
ซอนย่า
ใช่ค่ะ น้องซอน
ได้ลงคลิปให้
ว่าอยู่
ค่ะนะคะ ก็ติดตามนะคะ
ว่ายายแล้ว
ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ชาวช้างนะคะ น้องช้างทั้ง 20 เชือกได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเท่าตัวน้องช้างทุกเชือกนะคะ ที่มา
ขอให้ร่ำให้รวย
เมตตาน้องช้างนะคะ ทั้ง
คนจะเจ็บอย่าจน
20 เชือกในวันนี้นะคะ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
<coughs> ค่ะนะคะ
ในช่องมาฮักละ
ช่องจักรีภูเบศร
อะไรอีก
ฮะ
จักรีภูเบศร
ช่องจักรีภูเบศ
จ้า
ช่องหัวบ่ไง
ใช่
เขานี่แหละเขาไม่รู้จักด้วยหรอกเขาว่า
<laughs>
คอยสวัสดีคอยชูมือคอยว่าช่องมึงก้อนมันแม่นช่องนี้บ่
ใคร
ก็อันนี้แหละก็เข้าไปหาเจ้าทุกมื้อ
ยังว่าคอยก็ว่า
สวัสดีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในความรักความเมตตากับน้องช้างนะคะ ก็ขอบคุณแทนชาวช้างทุกท่านนะคะ ที่แม่ๆมาเมตตานะคะ
ดูเขา
ให้น้องช้างนะคะทุกเชือกนะคะ
ปัญญาไป
ขอบคุณนะคะ พี่ปออวยพรให้พี่สัญญาหน่อยลูก
ถึงโมงแรกนี่อยู่
ขอให้พี่สัญญานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะคะ ขอบคุณนะคะในความรักความเมตตาที่มีให้กับน้องช้างทั้ง 20 เชือกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ